ขอนอบน้อมแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญพรท่านผู้ชมผู้ฟังทางซูม แล้วก็ทางโซเชียลทุกท่านนะ ก็วันนี้เป็นหัวข้อที่น่าสนใจเลย ที่จะมาเล่าสู่กันฟังใน บรรยากาศสบายๆก็แล้วกัน ก็ ความมั่นคงของพุทธศาสนาเนี่ย เราอาจจะมองว่าเออต้องมีพระเณรเยอะต้องมี ญาติโยมไปวัดฟังธรรมเยอะต้องมีกระแสการทำความดีเยอะ แต่ถ้ามองในมุมวิชาการ กับหัวข้อที่พูดในวันนี้ เช่นหัวข้อว่าบาลี กับความมั่นคงพุทธศาสนามีความสัมพันธ์กันอย่างไร หรือบาลีเนี่ยทำพุทธศาสนามั่นคงอย่างไร ซึ่งประเด็นเหล่านี้เนี่ยญาติโยม ก็อาจจะ เอ่อไม่ได้คิดหรือว่า ไม่ได้นึกถึง ซึ่งวันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังสบายๆ ก็จะเล่าใน สามสี่ ประเด็นนะฮะ ให้ฟังสบายๆ แล้วก็ พาเชื่อมโยงพา คิด สรุปในตอนท้ายตามเวลาที่เอื้อมหน่วย ก็ จาก หนังสือเล่มนี้เนี่ย <coughs> พระไตรปิฎกศึกษานะฮะ ซึ่งก็เป็นเล่มหนึ่งที่ใช้ในการอ่าน ของอาจารย์สุเทพพรหมเลิศนะฮะอาตมาก็อ่านแล้วก็เอามาเป็นข้อมูลในการพูดคุยในวันนี้ด้วย ซึ่ง ในพระไตรปิฎกศึกษาเนี่ย จะพูดถึงประเด็นกำเนิดและพัฒนาการพระไตรปิฎกจากพระธรรมวินัย และจากมุขปาฐะหมายความว่า พระวินัยพัฒนาการอย่างไรมุขปาฐะคือการ ท่องจำแล้วก็บอกต่อ บอกต่อด้วยปากแล้วก็ท่องจำด้วยปาก อย่างเช่น อาตมาบอกปาณาติปาตาเวรมณีโยมก็ท่องปาณาเวรมณี อาตมาบอก ธรรมกายโยไหติปิตถาคตคือธรรมกายญาติโยมก็ท่องจำว่าตถาคตคือธรรมกายไปต่ออย่างเงี้ยไม่มีการจดใส่หนังสืออย่างนี้ ไม่มีการ ส่งไลน์ส่งแชท เฟซบุ๊ก ส่ง ในทางเอกสารเป็น Data เป็นไฟล์วิดีโอไม่มีฮะ อันเนี้ยคือยุคแรกๆมนุษย์ไม่มีหนังสือไม่มีสมุดไม่มี iPad Tablet ไม่มีมือถือไม่มีคอมพิวเตอร์ไม่มีใบลานด้วยซ้ำเพิ่งมาในยุคหลังๆนะฮะ ถึงแม้ว่ามีในยุคแรกเขียนใส่ผ้าเขียนใส่ใบไม้เขียนใส่ใบลานหรืออะไรเนี่ยก็ไม่นิยมนะฮะ ก็บอกว่ามนุษย์ยุคแรกมีสมองที่จำดีมาก แล้วข้อมูลที่จำในยุคแรกไม่ค่อยเยอะ นะฮะอย่างข้อมูลพวกเราเนี่ยแค่อะไรนะดาราตายเนาะแตงโมเนี่ยโอ้โห วิเคราะห์ได้ทุกมิติวิเคราะห์ได้ ทุกสำนักข่าวข้อมูลเยอะมากนะฮะเรียกว่าแค่นั่งอ่านข่าวแตงโมจมน้ำตายนี่เรียกว่าทั้งวันทั้งคืนนะฮะซึ่งตรงนี้ก็ต้องมีสตินะพวกเรา ก็ด้วยข้อมูลตรงนี้เนี่ย ก็จะเห็นภาพ นะว่าพระไตรปิฎกก็เกิดขึ้นได้อย่างไรสิ่งที่ได้จากหนังสือเล่มนี้คือ คำว่าภาษาบาลีเนี่ยทำให้พระไตรปิฎกมั่นคง นะฮะภาษาบาลีทำให้พระไตรปิฎกมั่นคง เพราะว่าอะไรเพราะว่าในพระไตรปิฎก บันทึกไว้ด้วยภาษาบาลี และก็ คำว่าบาลีเนี่ยมาจากวิเคราะห์ว่าพุทธวจนังปาเลติติปาลี ภาษาใดปาเลติย่อมรักษาพุทธวจนังซึ่งพุทธพจน์อิติเพราะเหตุนั้นสาภาษาว่าภาษานั้นชื่อว่าภาษาบาลีบาลีคือภาษาที่รักษาไว้ซึ่งพุทธพจน์ นะฮะ ฉะนั้น ถ้าเรา มา ดู เรื่องจริงความจริงที่ปรากฏในบาลีอย่างเช่นที่พวกเราทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ย แค่เราตั้งใจทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ย เรา สวดภาษาบาลี เรา ไม่ลืมภาษาบาลี และถ้าลูกหลานเราสวด ลูกหลานเราก็ไม่ลืมภาษาบาลีมุขปาฐะต่อนะ ลูกหลานเหลนโหลน ต่อต่อไปต่อต่อไปต่อต่อไปฉะนั้นการสวดมนต์ธรรมเช้าธรรมเย็นหรือการสวดธรรมจักรก็ดีเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก หมายถึงความมั่นคงของธรรมวินัยความมั่นคงของพุทธพจน์ซึ่งอยู่ด้วยภาษาบาลี นะฮะ พระพุทธเจ้าอยู่ในยุค เมื่อมนุษย์ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน และพุทธองค์เลือกภาษาบาลีมาเนี่ยอันนี้ก็เล่าไปเรื่อยนะฮะ พระองค์เลือกภาษาบาลีมาเนี่ย เข้าใจว่าจากข้อมูล <coughs> จากข้อมูลคัมภีร์โบราณนะ ภาษาบาลีเนี่ยอยู่ในกลุ่มภาษาที่เรียกว่าอะไรภาษามนุษย์ต้นกัป ภาษาที่พรหมพูด แล้วก็ภาษาที่สัมพุทธาคือพุทธเจ้าทั้งหลายกี่พระองค์ก็ตามที่เกิดมาเนี่ยใช้ภาษานี้เหตุนั้นภาษานั้นชื่อว่าภาษามคธ หรือว่า มูลภาษามูละแปลว่าดั้งเดิม ภาษาดั้งเดิมคือภาษามนุษย์ต้นกัป แล้วมนุษย์ต้นกัปหมายความว่ามนุษย์เกิดมานะ ไม่เคยฟังภาษาอะไรเลย มนุษย์ที่เกิดมาต้นกัปไม่เคยฟังภาษาอะไรเลย นะฮะเสียงพ่อเสียงแม่ก็ไม่ได้ยินนะลงมาจากพรหมมาเป็นมนุษย์ต้นกัป จะพูดอะไรออกมา สิ่งที่พูดออกมาคือ กายุถะภิกขเวกินนาโมสินะฮะที่พูดออกมาคือ ปุริโสปุริสาปุริสังปุริเส ภาษาบาลีนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะภาษาบาลี งั้นหมายความว่าอะไรฮะ มนุษย์ต้นกัปมีกายที่บริสุทธิ์มาก มีจิตที่บริสุทธิ์มาก มนุษย์ต้นกัปมีแสงสว่างในตัวนะ และพูดภาษานี้ออกมาหมายความว่าไง หมายความว่ามีบุญมากมีความบริสุทธิ์มากฉะนั้นใครที่มาอยู่กับภาษาบาลีถือว่าเป็นคนที่จะมีจิตที่บริสุทธิ์จะเป็นคนที่มีบุญมาก นะฮะอันนี้ก็ประเด็นที่อยากให้ท่านทั้งหลายให้ความสำคัญ และประเด็นต่อไปคือเมื่อพระพุทธเจ้าจะปรินิพพานเนี่ย พระองค์ก็ ถูกพระอานนท์ถามว่าเมื่อพระองค์ปรินิพพานไปแล้ว ธรรมและวินัยเนี่ยคือศาสนาพุทธเนี่ยพระพุทธเจ้าค่ะ จะให้ใครอ่ะเป็นศาสดา เป็นสัทธาเทวมนุสสานังอ่ะเป็นศาสดาของเทวและมนุษย์ทั้งหลายแทนพระองค์เมื่อพระองค์ปรินิพพาน พระอานนท์ก็ถามเลยพระองค์ก็บอกว่า โดยการล่วงไปแห่งเรา ธรรมและวินัยที่เราแสดงดีแล้วบัญญัติดีแล้วอยากเป็นสัทธาของเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา และ และ สัทธาเนี่ยคือธรรมและวินัยเนี่ยถูกจารึกไว้ในพระธรรมและวินัย พระธรรมและวินัย ถูกจารึกไว้ <coughs> ด้วยภาษาบาลี นะฮะถูกจารึกไว้ด้วยภาษาบาลีฉะนั้นใครที่เรียนภาษาบาลีคนนั้นคือคนที่เข้าเฝ้าพุทธองค์ คนที่ฟังธรรมจากพุทธองค์คนที่เรียนรู้ธรรมะจากพุทธองค์ ซึ่งธรรมวินัยเนี่ยเดิมทีก็ เรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกว่าศาสนาเขาไม่เรียกว่าพระพุทธศาสนานะเขาไม่เรียกว่าศาสนา แต่ก่อนเรียก ศาสนาว่าธรรมและวินัย ในธรรมและวินัยนี้ก็พุทธองค์นี่แหละเรียกใช่ไหมธัมโมจะอันว่าพระธรรมด้วยวินโยจะอันว่าพระวินัยด้วย จะเป็นศาสดานะฮะจะเป็นศาสนาว่างั้นเถอะ ดังนั้นถ้าจะเรียกคำว่าศาสนาให้ถูกต้องคือ ในธรรมและวินัยนี้ ซึ่ง จากคำว่าธรรมและวินัยเนี่ย มาในมุมของการศึกษานี้ก็เรียกว่าปริยัติ ปริยัตินะฮะก็คือข้อมูลศึกษาธรรมวินัยมีทฤษฎีมีความรู้จริงๆจะเรียกทฤษฎีก็ก็ไม่ตรงทีเดียวต้องเรียกว่า พระธรรมพระวินัยนั่นแหละหรือเรียกตรงๆว่า ความรู้ของพุทธองค์นั่นแหละพระสัทธรรมของพุทธองค์นั่นแหละ เรียนรู้แล้วก็เอามาปฏิบัติ มาปฏิบัติก็ลงมือทำครับอย่างเช่นพุทธองค์สอนเรื่องศีลห้าเอามาลงปฏิบัติรักษาศีลห้าแล้วสีเลนะสุคติยันติโอ้ใจใสไปสวรรค์สีเลนะโภคสัมปทามีศีลห้าแล้วรวย สีเลนะนิพพุติยันติมีศีลห้าจิตบริสุทธิ์ทำหยุดทำนิ่งแล้วเข้าถึงพระนิพพานนี่ ก็ปฏิบัตินะฮะส่วนปฏิเวทก็คือได้ผลจากการปฏิบัติซึ่งปฏิบัตินั้นต้องอาศัยปริยัติ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทนะฮะ ก็ในส่วนของภาษาบาลี อยู่ในขั้นของปริยัติ นะฮะในขั้นปริยัติคือเป็นข้อมูลนะฮะส่วนปฏิบัติก็เป็นเรื่องของพระภิกษุสามเณรบาสกบาสิกาที่สนใจใส่ใจส่วนปฏิเวทคือผลที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติซึ่งปริยัตินะฮะฉะนั้นถ้าเราบอกว่าในสามปอเนี่ยอะไรสำคัญที่สุด ถ้าพูดในส่วนที่เป็นข้อมูลนะฮะที่เป็นนามธรรมต้องบอกว่าปริยัติสำคัญที่สุด เมื่อปริยัติอยู่ปฏิบัติก็มี เมื่อปฏิบัติมีก็มีปฏิเวท ดังนี้นั้นเวลาพุทธศาสนาเราจะสูญหายเนี่ย เชื่อไหมว่าอะไรสูญหายก่อน เรานึกว่าปฏิเวทนะ เออเรานึกว่าปฏิบัตินะแต่จริงๆคือปริยัตินะฮะปริยัติหายก่อนพอข้อมูลหายก็มีปฏิบัติ พอปฏิบัติไม่มีปฏิเวทจะมีได้ไงผลใช่ไหม พอปฏิเวทหมดลิงนะฮะความเป็นพระเป็นเณรลิงคะคือเพศเพศของพระของเณรลิงเนี่ยไม่ใช่ เป็นเรื่องของอ่า อ่าลิงข้างชนีนะฮะวานอนไม่ใช่นะลิงคะ คือภาษาบาลีเนี่ยเป็นภาษาที่มีวิภัตติมีลิงมีปัจจัย เป็นกลุ่มภาษาที่อยู่ในทางยุโรปอินโดนะฮะเป็นภาษาที่เจริญมีพัฒนาการจากชาวอริยกะ นะฮะเหมือนภาษาอังกฤษเนี่ย มี วจนะมีวิภัตติมีการแบ่งหมวดหมู่มีการแบ่งอะไรเป็น เอกพจน์พหูพจน์นะฮะเป็นกลุ่มภาษาที่เจริญมีการเอาศัพท์ไปแจกปุริโสว่าบุรุษปุริสารว่าบุรุษทั้งหลาย นะฮะ ซึ่งตัวเนี้ยแสดงว่าอะไรแสดงว่ามาตรฐานดีมากภาษาไทยแล้วไม่มีฮะหรือภาษาหลายๆประเทศไม่มี นี่แสดงว่ามีความสมบูรณ์ดั้งเดิม นะฮะคือมันดีอ่ะนะฮะ ถ้าเรียกเป็น เอ่อเรื่องงานก็คือที่วางแผนงานได้ดีนะฮะดูดีไง ถ้าเป็นจัดร้านอาหารจัดร้านขนมแสดงว่าหน้าร้านดีตกแต่งร้านดีเบื้องต้นนะฮะเบื้องต้น แต่ในส่วนภาษาบาลีนั้น ก็ ในท่ามกลางเบื้องปลายก็ดีด้วยซึ่ง ก็ ทำให้ภาษาบาลีนั้น คงไว้ซึ่งพระศาสนาเพราะว่า รักษาไว้ซึ่งธรรมและวินัย สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย แม้ภาษาบาลีหรือพุทธศาสนาหรือธรรมวินัยจากอินเดียไปไหนบ้างล่ะตึ๊ดๆในยุคประมาณพอศสามร้อยเนี่ยพระเจ้าอโศกมหาราชนะฮะก็ส่ง สมณทูตนะเจ็ดแปด กลุ่มคณะเนี่ย ในตรงนี้ก็จะมีคณะหนึ่งคือพระโสณอุตระโสณอุตระเนี่ยท่านมาขึ้นท่าเรืออยู่ที่นครปฐม เรียกว่าบางเลนแถวนั้นนะฮะแสดงว่าอะไรต้องมีทะเล นะฮะแต่ก่อนเนี่ยทางนั้นเป็นทะเลนะฮะ อ่านครปฐมเนี่ยปฐมเจดีย์ ปัทมะที่หนึ่งเจดีย์ที่หนึ่งในเมืองไทยซึ่งขึ้นที่บางเลนแถวนั้น แล้วก็ท่านก็เผยแผ่ซึ่งปัจจุบันก็ถ้าเราไปปฐมเจดีย์นครปฐมเนี่ยก็จะเห็นเป็น รูปหล่อพระโสนอุตระเป็นประวัติศาสตร์จารึกเอาไว้แล้วก็เผยแผ่เรื่อยมาใน พุทธศาสนาในเมืองไทยของเราซึ่ง ก็ หลักๆเนี่ยเรา ผ่านความรู้ที่แปลเอามาเป็นภาษาไทยนี่นะไปไตรปิฎกต้องมาจากภาษาบาลีก่อนแล้วแปลเป็นภาษาไทยภาษาไทยภาษาไทย แล้วเวลาแปลออกมาแล้วเนี่ย คำเดิมๆอย่างไรแปลออกมาก็เป็นอย่างนั้น ภาษาบาลีไปอยู่ประเทศไหนออกเสียงอย่างนั้นหมดเลย นะฮะปุริโสว่าบุรุษ ถ้าเมืองไทยเนาะปุริโสว่าผู้ชายเนี่ยถ้าฝรั่งปุริโสว่าแมน ถ้าพม่าปุริโสว่าอะไรอ่ะนะฮะเขาก็เรียกภาษาของเขานะฮะ ซึ่ง เรา มีเสียงสำเนียงเสียงของเราเองแต่ภาษาบาลีจะไม่มี อักขระของตัวเองนะ อักขระคืออักษร กอไก่ขอไข่นะฮะ ภาษาบาลีมีเสียงมีสำเนียงของตัวเองนะฮะ ซึ่งมันจะดีต่อการอะไรเผยแผ่ไปทั่วโลก นะฮะนี่แสดงว่าอะไร แสดงว่าสัมพุทธาพุทธเจ้าทั้งหลายเลือกไว้ดีแล้ว นะฮะเลือกไว้ดีแล้วอย่างธรรมกายโยหังติปิกถาคุธรรมกายเนี่ยก็มีปรากฏในภาษาบาลี หลวงปู่ยุคแรกๆท่านบวชมาท่านก็เรียนบาลีหลวงปู่ท่านต้องการจะแปลคำว่าอวิชชาเอ๊ะมันคืออะไรอวิชชา วิชาคือวิชาคือความรู้อวิชชาคือความไม่รู้ หลวงปู่ท่านแปลได้ปุ๊บท่านก็วางตำราแล้วก็ทำสมาธิ นะศึกษาวิสุทธิมรรคศึกษาพระสูตรพระวินัยพระอภิธรรม เรียกว่าพอท่าน โอ้ได้ธรรมะละเอียดมาเผยแผ่กรรมฐานต่อ ปริยัติปฏิบัติปฏิเวทของท่านเทศนาแกล้วกล้า ไม่มีพระมหาประโยคหกประโยคเก้านะที่จะเทศสู้ท่านได้ ท่านเชี่ยวชาญมากเลย นะก็เพราะว่าหลวงปู่ก็เรียนภาษาบาลีหลวงพ่อครูไม่ใหญ่ก็เรียนภาษาบาลีนะ ท่านได้ประโยคหนึ่งสองนะฮะท่านก็อ่านบาลีคล่องเลยแล้วท่านก็เออ นะเหมาะแก่เวลาแล้วเพราะว่าท่านจะมุ่งเรื่องปฏิบัติแต่บาลีท่านก็ไม่ทิ้งส่งเสริมให้พระเณรเนี่ย เรียนกันโอ้โหสอบได้จากต้นๆของประเทศหลายๆปีเลย นะฮะ ก็ อันนี้ ในเรื่องของธรรมวินัยว่าเออถ้าเราเรียนภาษาบาลีแล้วถ้าก็เราได้ เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะประเด็นต่อไปคือ ในการสังคายนาภาษาบาลีเนี่ย อาศัย ในการสังคายนาธรรมและวินัยนะฮะ ในยุคต้นๆเมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพานใหม่ๆนะฮะก็มี พระมหากัสสปะพระ อานนท์พระ กาลุทายีพระมหากัจจายนะนะฮะ ส่วนพระสารีบุตรโมคคัลลานะเนี่ยนิพพานก่อนพระพุทธเจ้า นะ อานนท์ลุทายีสังกัจจายนะ พระเถระผู้ใหญ่ในยุคนั้นๆก็มาสังคายนาธรรมและวินัย เพราะว่าเห็นว่า เออพุทธเจ้าปรินิพพานคือตายไม่เท่าไหร่ยังมีพระมาพูดว่าเออพวกเราเสียใจทำไมพุทธเจ้าปรินิพพานแล้วไม่มีคนมาเตือนแล้วสบายเลย <laughs> พระมหากัสสปะพระอานนท์พระผู้ใหญ่ท่านก็เลยอ้าวเป็นอย่างนี้ปุ๊บท่านก็สังคายนาสังคายนาคือการรวบรวม นะฮะแปลว่ารวบรวมก็ได้ สังคายนาแปลว่าการสวดพร้อมกันก็ได้แต่ในเบื้องต้นนะฮะยุคแรกๆเนี่ย สังคายนาแปลว่าการสวดพร้อมกัน พระอานนท์จำอะไรมาเอามาบอก แล้วมหากัสสปะว่าไง พระอาจารย์สังกัจจายนะว่าไงพระอาจารย์อุทายีว่าไงแล้วก็สวดพร้อมกัน เอวเมสุตังอันข้าพเจ้าสดับมาแล้วอย่างนี้อย่างเช่นบทธรรมจักรนี่ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควา แสดงว่าพระอานนท์นะฮะอันข้าพเจ้าสดับมาแล้วอย่างนี้ ตรงไหนในพระไตรปิฎกตรงไหนในภาษาบาลีเป็นคำว่าเอวเมสุตังนั่นแหละพระอานนท์จอง นะฮะเป็นสัญลักษณ์ของพระอานนท์ ซึ่งก็ฟังมาแล้วเนี่ยคือฟังจากพระพุทธเจ้าพระหุสูตรว่าอานนท์ท่านถือว่าเป็นพระหุสุตะเป็นผู้ที่มีพหุสูตรมาก นะฮะเลิศทีเดียวแหละเป็นผู้มีปัญญามากก็เป็นอย่างนี้ ก็ในการสังคายนาเนี่ย บอกว่ามีความสำคัญมีความลึกซึ้งต่อพระไตรปิฎกมากไม่มีการจดนะฮะในยุคแรก พระอรหันต์เถระเจ้า ห้าร้อยรูปท่องจำพร้อมกัน เริ่มพร้อมกัน เดินเรื่องไปพร้อมกันจบพร้อมกัน แสดงว่าถูกต้อง นะฮะแล้วก็ทรงจำมาเรื่อยจนมาถึงการสังคายนาครั้งที่สามครั้งที่สี่นะฮะมีการจารจารึกลงในอะไร ลงในใบลาน ลงในผ้าลงในหินลงใน เอ่อไม้อะไรอย่างเงี้ย แต่ประเด็นคือว่าคำถามนะฮะ การสืบต่อพระไตรปิฎกหรือธรรมะเนี่ยท่านทั้งหลายอย่าคิดว่าเอาลงในคอม ลงใน ใบลาน ลงในสมุดอย่างเงี้ย จะดีกว่าไม่ใช่นะ คือต้องเรียนเหมือนนักเรียนบาลี ต้องมีการทรงจำมีการท่องได้ มีการบอกกล่าว ท่องได้เหมือนกันไหมอาจารย์ตรวจไหมอย่างบาลีประโยคสองถึงประโยคเก้านะถ้าผิดพุทธพจน์ส่วนที่เป็นคำพุทธเจ้าผิดแค่บรรทัดเดียวนะนิดเดียวนะฮะ ตก อย่างประโยคเก้าเนี่ยผิดแค่บรรทัดเดียวนะฮะถ้าเป็นคำพุทธเจ้าปรับตก นั้นอะไรที่เป็นคำพุทธเจ้าต้องท่องให้ได้ อันเนี้ยเข้าใจว่าได้อิทธิพลจากภาษาบาลี นะฮะ ก็ทำให้อะไรฮะ การสังคายนาก็ทำให้พุทธศาสนามั่นคงเพราะว่าสวดพร้อมกันนั่นเหมือนกันเหมือนพวกเราสวด ธรรมจักรเนี่ยเอวเมสุตังเนี่ยนั่นกำลังสังคายนานะยิ่งสวดเยอะยิ่งทรงพลังถามว่าถ้าชาวพุทธสวดกันทั่วโลกล่ะ เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาโอ้โหเป็นยังไง ใจของทุกคนอยู่กับพุทธเจ้าได้บุญใหญ่ใจทุกคนอยู่กับภาษาบาลีธรรมและวินัยเป็นการรักษาพุทธเจ้า เนี่ยบุญใหญ่ นั่นคืออะไรครับความมั่นคงของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง ความมั่นคงพุทธศาสนาไม่ใช่ว่าทำหนังสือพระไตรปิฎกมาเยอะ อ่าท่านหลายท่านบางอาจจะไม่เข้าใจ ไม่ใช่ว่าโอ้ยเราจะต้อง เอ่อทำ YouTube ทำโซเชียลให้คน ติดตามเยอะๆให้มันอยู่ในโซเชียลอยู่ในนั้นอันเนี้ยมันเป็นเรียกว่าเลเวลสองเลเวลสาม นะฮะเลเวลสำคัญคือคุณจะต้องท่องจำพุทธพจน์ บาลีให้ได้ นะนะอันนี้สำคัญสุดดังนั้นบาลีความพุทธศาสนา จะดูว่าพุทธศาสนาในเมืองไทยเข้มแข็งหรือไม่เข้มแข็งเนี่ยดูที่นักเรียนบาลี นะฮะฉะนั้นในโบราณมากรอบร้อยปีเนี่ย พระภิกษุสามเณร จึงได้รับการยกย่องถ้าเรียนบาลีนะฮะเป็นประโยคสามประโยคหกประโยคเก้าถึงขนาดกษัตริย์บรมสานุวงศ์เจ้าขุนมูลนายทั้งหลายเนี่ย แต่งตั้งให้เป็นเจ้าคุณให้เป็นเจ้าอาวาสให้เป็นเจ้าคณะจังหวัดให้เป็นสมเด็จพระราชาคณะให้เป็นสังฆราชนะ นี่ ดังนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ใช่เป็นเรื่องพอดีพอลายดังนั้นใครที่เรียนบาลีเนี่ยถือว่าเป็นผู้ที่ ดูแลธรรมและวินัยเป็นผู้ที่เดินตามปฏิปทาของพระ มหากัสสปะพระอานนท์ พระสังกัจจายนะพระอุทายีซึ่งในการสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่ง นะฮะเป็นเรื่องยิ่งใหญ่เป็นเรื่องสำคัญมาก อันนี้นะ ก็ประเด็นต่อไปคือ ในพระอรหันต์ที่ได้ปฏิสัมภิทาสี่เมื่อบรรลุธรรมแล้วเนี่ย ท่านก็จะได้ อัตถปฏิสัมภิทาธรรมปฏิสัมภิทานิพพิปฏิสัมภิทาแล้วก็ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปฏิสัมภิทาทั้งสี่เนี่ย ก็คือความโอ้เก่งในข้อมูลอธิบายเก่งในธรรมะ เก่งในภาษามนุษย์ภาษาเทวดาภาษาสัตว์ภาษาลิงภาษานก แล้วก็เชี่ยวชาญในเรื่องปฏิภาณไหวพริบ ในนี้พระอรหันตุทุกรูปไม่ใช่ว่าจะได้ ปฏิสัมภิทาครบทุกรูปนะบางรูปได้หนึ่งบางรูปได้สอง บางรูปได้สี่บางรูปไม่ได้ก็มีนะ มีข้อมูลว่านะฮะถ้าเราเรียนบาลี ถ้าเราทรงจำภาษาเพื่อรักษาพุทธพจน์ แล้วก็เผยแผ่บาลีเนี่ยเราจะได้ปฏิสัมภิทาโดยเฉพาะนิรุตติปฏิสัมภิทา นะฮะจะรู้ภาษาสัตว์ ภาษานกภาษากา นะฮะตรงนี้นะอันนี้ก็ในส่วนของอานิสงส์ แล้วก็ประเด็นต่อไปก็คือ แม้แต่ เรา ที่ติดตามตามติดดู การเจริญเติบโตของพุทธศาสนาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ย เรา เห็นพุทธศาสนาผ่านอะไรเออ เราเห็นพุทธศาสนาผ่านอะไร ผ่าน ธรรมและวินัย ผ่านเรื่องเล่าผ่านสตอรี่ที่อยู่ในภาษาบาลี ดังนั้น ถ้าเราบอกว่า ประเทศไทยเจริญไปทั่วโลก อ่ะ ประเทศไทยเจริญไปทั่วโลกดูที่ไหนอ่ะ ต้องดูว่า ทั่วโลกทุกประเทศอ่ะมีคนไทยอยู่ไหมมีการพูดภาษาไทยไหม ตอนนี้เรายอมรับนะว่าเอออเมริกาฝรั่งเขาเจริญไปทั่วโลกเพราะอะไรฮะ <laughs> ต้องได้ภาษาอังกฤษ ต้องได้ภาษาฝรั่งจีนก็เหมือนกันจีนเป็นยักษ์ใหญ่อันดับสองอันดับสามตอนนี้ก็จะมาเป็นอันดับหนึ่งหรือไง ก็ภาษาจีนไปทั่วโลกเห็นไหมฮะ พุทธศาสนาก็เหมือนกัน เดินทางมายาวไกล สองพันห้าร้อย กว่าปีเนี่ย มันมีการจดจำมีเรื่องเล่ามีสตอรี่มีการอ้างอิงที่ชัดเจนจากภาษาบาลีนี่แหละ ซึ่งรักษาไว้แล้วก็ ถ้า เรามองพุทธศาสนา ใน ทุกประเทศตอนนี้ก็ต้องบอกว่า เข้มแข็งที่สุดที่เมืองไทยเถรวาทเรา ในประเทศอื่นก็มีเรียนบาลีนะที่เป็นเถรวาทหรือมหายานหรือพม่าเนี่ยเขาก็เรียนบาลีเหมือนกัน เขมรก็มีลาวก็พอมี แต่บาลีที่เขายอมรับดีที่สุดในโลกนะคือบาลีเถรวาทบาลีประเทศไทยของเรา เพราะที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเขายอมรับพระเถรวาทที่เมืองไทย นะฮะ นี่ก็ให้ญาติโยมทั้งหลายได้ เห็นภาพว่าความมั่นคงของภาษาบาลี คือความมั่นคงพุทธศาสนา และ ถ้าเรา มองภาพต่อไปก็จะเห็นว่าเออหลวงปู่เนาะยุคที่ท่านยังแข็งแรงอยู่ก็ส่งหลวงพ่อสมเด็จช่วงนี่ไปเรียนบาลีที่วัดปากน้ำจนจบประโยคเก้า เดี๋ยวก็บอกทางวัดเอ่อ วัดเบญจมาบพิตรนะฮะส่งหลวงพ่อสมเด็จช่วงตอนนั้นก็เป็นเป็นสามเณรเป็นพระหนุ่มเนาะ ไปเรียนแล้วก็จบประโยคเก้ามา แล้วก็บอกทางวัดเบญว่าถ้าจบประโยคเก้าจะรับมาอยู่วัดปากน้ำนะฮะงั้นหลวงปู่ท่านเห็นอะไรอยู่นะ ก็เลยส่งเสริมให้เป็นประโยคเก้าแล้วก็ให้มาดูแลวัดปากน้ำต่อจากท่าน ซึ่งภาษาบาลีเนี่ย ถ้าเราได้ธรรมะละเอียดเราก็นั่งสมาธิเหมือนหลวงปู่เหมือนหลวงพ่อหลวงปู่ผู้ใหญ่เหมือนคุณยายแต่ว่าถ้าเรา บุญอย่างนี้บารมีอย่างนี้แต่ว่าธรรมะเราก็ปฏิบัตินะทำจิตทำนิ่งทำใสไปแต่ว่าปริยัติคือภาษาบาลีเราก็ต้องตั้งใจเลยโดยเฉพาะความเป็นพระเป็นเณรเนาะ ก็ถือว่า ถ้าภาษาราชการของคนไทยคือภาษาไทย ภาษาราชการของโลกคือภาษาอังกฤษหรือภาษาจีนเดี๋ยวนี้เนาะมีสเปนเข้ามา แล้วภาษาราชการของพุทธศาสนาคืออะไรคือภาษาบาลีพระภิกษุและพระภิกษุสามเณรคือราชการของพุทธเจ้านะ คือข้าราชการของพุทธเจ้าของธรรมและวินัยก็ต้องเรียนภาษาบาลีนะ นะดังนั้นยิ่งคุยก็ยิ่งเห็นภาพใช่ไหมว่าเออมันสำคัญ และสุดท้ายก็จะจบว่า ทั้งหมดทั้งปวงที่เรามาเนี่ยนะ เพราะว่าเป็นภาษาที่พุทธเจ้าทั้งหลายใช้ เป็นภาษามนุษย์ต้นกัปเป็นภาษาบริสุทธิ์ เป็นภาษาที่ จะทำให้แจ้งซึ่งพระนิพพานทีเดียวเลยนะ เป็นภาษาบริสุทธิ์อ่ะ ภาษาในโลกนี้มีเป็นเท่าไหร่อ่ะเป็นพันเป็นหมื่น แต่สัมพุทธาพุทธเจ้าทั้งหลายเลือกภาษาบาลีอ่ะ อัศจรรย์ไหม แล้วก็ หลวงปู่เนาะเคยพูดถึงสัมมาอรหังดังไปถึงนิพพานเห็นไหมภาษาอะไรฮะ สัมมาอรหังสัมมาสัมพุทโธ อรหังผู้เป็นพระอรหันต์เนี่ยสัมมาอรหังมาอรหัง จดใจอยู่ในใจนิ่งๆกลางกายดังไปถึงพระนิพพานคือภาษาบาลี พระภิกษุสามเณรสวดมนต์ให้พรยะถาบริวหาปุราปริปุเรนตินิ่งๆญาติโยมกรวดน้ำหลวงปู่ท่านบอกว่า ขณะพระเณรสวดมนต์ให้พรเนี่ยดังไปถึงนิพพานนะอธิษฐานจิตตอนนี้สำคัญที่สุดดีที่สุดก็ภาษาบาลี เห็นไหมฮะ ญาติโยมสาธุชนทั้งหลายฟังมาถึงตรงนี้ ก็ ย่อมจะเห็นภาพว่าภาษาบาลีนี่ ไม่ธรรมดา หลวงพ่อของครูไม่ใหญ่ท่านเคยพูดไว้ว่าผู้มีบุญเท่านั้นได้เรียน ใช่หมดโลกหรือเสียนศึกได้ ล้ำค่ากว่าวิเชียรหมื่นโลกเพียรเถิดเรียนไปไสสุดท้ายอรหันต์ ญาติโยมก็ได้เรียนผ่านการสวดธรรมจักรนะเอวเมสุตังเอกังสมยังภควา นะฮะหรือใครไม่ได้เรียนก็มาสนับสนุนเนี่ย ลูกเองของเราร้อยห้าสิบรูปร้อยหกสิบรูปเนี่ย แล้วหลวงพ่อท่านก็ส่งเสริมให้โอ้เป็นประโยคสามประโยคประโยคเก้าเยอะๆนะฮะตั้งใจเลยดูแลพระภิกษุสามเณรที่เรียนบาลี ซึ่ง อันนี้ก็เป็นโอวาทหลวงพ่อหรือ ในมุมปัดปากเขาก็บอกว่าเรียนบาลีนี้นักเป็นหลักศาสตร์ เสริมฉลาดปราดเปรื่องเรื่องภาษา อนุรักษ์พุทธธรรมพระสัมมา ทรงคุณค่าพุทธศาสตร์คู่ชาติไทย ทรงคุณค่าพุทธธรรมคำโลกา ดังนั้นจะเห็นว่าเนี่ยคือความยิ่งใหญ่ความสำคัญของภาษาบาลีนะฮะวันนี้ก็ คุยมาก็สมควรแก่เวลาเนาะ ก็ขอให้ญาติโยมที่เรียนบาลีอยู่ก็ดีไม่ได้เรียนแต่สนับสนุนอยู่ก็ดีนะ ให้ปลื้มใจเถอะว่านี่เป็นภาษามนุษย์ต้นกัปเป็นภาษาพรหมเป็นภาษาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายและเป็นการรักษาไว้ซึ่งธรรมและวินัยซึ่งผ่านภาษาบาลีดังนั้นใครรักพระสัมมาพุทธเจ้าคนนั้นต้องรักภาษาบาลีหลวงปู่ก็เรียนบาลีหลวงพ่อสมเด็จช่วงก็เรียนบาลีหลวงพ่อหลวงครูแม่ใหญ่ก็เรียนบาลี พระอาจารย์ทั้งหลายก็เรียนบาลีเพื่อรักษาไว้ซึ่งธรรมและวินัยญาติโยม ถ้าเรียนไหวก็เรียนถ้าเรียนไม่ไหวก็สวดธรรมจักรเอวเมสุตังเลยไปดูคำแปลด้วยแล้วก็สนับสนุนพระภิกษุสามเณรเตรียมบาลีนาคหลวงประโยคเก้านะฮะวันนี้สอบเสร็จแล้วเมื่อวานก็จบแล้วประโยคหนึ่งสองหกสิบรูปก็ ก็บอกลูกเณรว่าเอ้าสองปีนะ ปีนี้ถ้าใครได้ซ่อมก็ไปซ่อมนะฮะ ก็ก็คงจะได้อยู่ประโยคสามก็น่าจะได้ข่าวดีเยอะนะฮะแต่ว่าอย่างไรซะ ก็เรียนทุกวันได้บุญทุกวัน การสอบตกเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของกรรมการนะฮะแต่เราสอบได้ได้บุญไงบอกลูกเณรไป เราสู้ไม่ถอย เรียนไม่ถอยเดี๋ยวเราก็สว่างไสวให้ญาติโยมได้บุญกับพระอาจารย์วิเลี้ยงเจ้าหน้าที่ ที่สงเคราะห์อนุเคราะห์ลูกเณรเรียนบาลีจะได้เป็นนาคหลวงประโยคเก้าต่อไปก็บอกญาติโยมเรื่อยแล้วเราไม่ได้เลี้ยงลูกเณรนะ เรากำลังเลี้ยงกำลังสอนว่าที่ประโยคเก้านาคหลวง ว่าที่ ผู้จะสืบต่อพุทธศาสนาวิชาธรรมกายหรือว่าเผยแผ่พุทธศาสนาไปทั่วโลกเห็นไหมฮะเพราะว่ายังไงเสียต้องมีแน่นอนถ้าอยู่กับภาษาบาลีลูกเณรจะเข้าใจพุทธศาสนาลูกเณรจะใจใสตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็รักพุทธศาสนาเพราะว่าอะไรเพราะว่าถูกหล่อหลอมด้วยภาษามนุษย์ต้นกัปภาษาพรหมภาษาสัมพุทธาทั้งหลายนะญาติโยมนะ วันนี้ก็ขอโมทนาทุกท่าน ด้วยธรรมทานนี้ให้ทุกท่านได้มีความเข้าใจในภาษาบาลี ได้สัมมาอรหังเก่งๆทำใจจุดใจนิ่ง เข้าถึงธรรมโดยง่าย ไปทุกภพทุกชาติตราบถึงพระนิพพานเทอญ